ผมถามว่าสามีคุณพัชรินเนี่ย เป็นตำรวจเหมือนกันถูกต้องไหม
ร้อยตำรวจเอกค่ะร้อยตำรวจเอกค่ะยศผู้กอง
นั่นแหละไอ้
ค่ะคุณนะคะคุณจะมาจับคุณมาวันนี้เลยเดี๋ยวฉันรออยู่ที่บ้าน
สา
สพบรรพต
ฉันอยู่ที่บรรพตนครสวรรค์
ไม่ได้ ไปจับ
ถ้ามาตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอบรรพตเลยค่ะเดี๋ยวจะโทรบอกสามีให้รอทำเรื่อง
เราไม่ได้ไปจับสัตว์
ค่ะมาเลยมาเลยตอนนี้เลยค่ะ
ไม่ได้ไปจับ ครับ
คุณจะรอคุณจะมากี่โมง
เราใจเย็นๆเราใจเย็นๆนะ
ใจเย็นไม่ได้ค่ะตอนนี้เสียเวลาคุยกับคนฉันมีงานต้องทำ
สามีเราเนี่ย
ฉันรอ
ลูกฉันจะร้องแล้วค่ะ
สามีคุณเป็น
งานก็ต้องทำค่ะตอนนี้ฉันเลี้ยงลูกด้วย
สามีคุณเนี่ยเป็นตำรวจ โอ้ยหายใจทางหีหรือไงเนี่ยอีสัตว์ฟังก่อนอีเหี้ย
อ้าวมึงอ้าว อ้าวคุณเป็นตำรวจคุณหวยยังไงคะคุณมาด่าอย่างนี้ไม่ถูกฉันบันทึกเสียงคุณไปแล้วเนี่ยแล้วฉันจะไปฟ้องผัวฉัน
แต่คุณพูดไม่จาไม่รู้เรื่องอะนะ
ไอ้หน้าลูกแตกเกิดชาติเจอ
ไม่รู้เรื่องยังไงคะผัวฉันเป็นตำรวจ
คนอื่น เออ
ฉันให้คุณมาเจอได้เลยเนี่ยตำรวจจริงๆคุณน่ะเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า คุณมาเดี๋ยวนี้เลยถ้าคุณเป็นตำรวจจริงคุณมาเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวถ้าผมเป็นตำรวจ
พ่อแม่ไม่
ฉันจะรอคุณอยู่ที่บ้าน
กินเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันเลยค่ะที่สภ.บรรพต
เรา
สัตว์
หนองตั้งงูไม่ไปค่ะหนองตั้งงูไม่ไปค่ะไกลผัวฉันประจำอยู่ที่สภ.บรรพตค่ะ
เว้นวรรคให้ผมพูดด้วยเว้น
มาเลยค่ะมาเดี๋ยวนี้เลย
วรรค เว้นวรรคให้ผมพูดมั่งนะครับนะไม่ใช่คุณพูด
ไม่เว้นค่ะฉันไม่ชอบเว้นวรรคค่ะ
ไม่
คุณพูดมาคุณพูดไม่หยุดเลยเสียเวลางานฉันมากเลยนะคะ
มึงนี่
คุณ
มึงหายใจทางแตกได้ไงเนี่ยอีสัตว์อีช้างเย็ดอีดอกทอง
มาค่ะฉันหายใจทั้งแตกค่ะ
มึงอะ
เหรอ
ขี่กระจอก
ค่ะ
ใช้แตกหายใจได้ไงอีสัตว์
ค่ะค่ะใช้แต่หายใจค่ะ
พ่อมึงตายได้ไงเนี่ยอีสัตว์เอ้ย
เอาพ่อคุณสิคะตายคนพ่อคนแม่คุณสิคะตาย
ไอคนอยู่ข้างๆดูได้นะเดี๋ยวหงายท้องหงายไส้ลงไปไปหาน้ำมาให้กินหน่อย
ได้ ค่ะ ตอนนี้ฉันลงปอดดีค่ะฉันลงปอดดีค่ะฉันไม่หงายท้องแล้วค่ะฉันมีพลังฉันเลี้ยงลูกเยอะค่ะ
คอแห้งหรือเปล่า พูดเบาๆก็ได้ผมได้ยินอยู่ไม่ต้องตะคอก
ถ้าคุณมาได้เลยค่ะตอนเนี้ย คนพ่อคนแม่คุณตายเหรอคะคุณมาหาเรื่องฉันนะคะ
เราไม่ต้องพูดแรงพูดดังขนาดนั้น
ฉันไม่ใช่ตำรวจปลอมนะคะผัวฉันเป็นตำรวจจริงๆค่ะคุณ
เอาอีสัตว์มึงพูดหายใจทางหีนะเนี่ยมึงอีช้างเย็ด
ตำรวจจริงๆคุณรู้จักไหมคะคุณรู้จักไหมคะร้อยตำรวจเอกยศผู้กอง
ฮะ ตำรวจจริงๆ